ลูกที่สอนและลูกที่ดี เมื่อพ่อแม่เสียชีวิต อยากจะทำในสิ่งที่ผลบุญถึงพ่อแม่ ต่อไปนี้คือ อิบาดะห์4ประการที่แนะนำให้ลูกๆกระทำ 1. ขอดุอาให้พ่อแม่ทั้งหลังละหมาด และนอกเหนือจากการละหมาด ขอดุอาว่า อัลลอฮุมมักฟิดลี วะลิวาลิไดยา วันฮัมฮุมา กามารอบยานี ซอคีรอ 2. ขออภัยโทษให้พวกท่าน เช่น ขอว่าโอ้ อัลเลาะห์ความผิดของคุณพ่อคุณแม่ที่มีอยู่ ขออัลเลาะห์อภัยโทษให้ด้วย อย่าอัลเลาะห์ 3. พ่อแม่ทำสัญญากับใครไว้ เราก็สานต่อ ผลบุญก็จะถึงพ่อแม่ พ่อแม่เคยสั่งอะไรไว้ ถ้าไม่ขัดกับหลักการอิสลามให้ทำตามคำสั่งเสียนั้น เช่น คุณพ่อคุณแม่ชอบบริจาคที่มัสยิดไหน หรือองค์กรไหนเราก็ไปบริจาคให้มัสยิดนั้น หรือองค์กรนั้น ต่อพ่อแม่ทำกิจกรรมการกุศลอะไรไว้ตอนยังมีชีวิตเราก็สานต่อกิจกรรมนั้นตามเจตนารมณ์ของท่าน เป็นต้น 4. ติดต่อเยี่ยมเยียนเครือญาติ อย่าทะเลาะกับพี่น้องให้ความช่วยเหลือดูแลญาติพี่น้อง รวมทั้งให้เกียรติยกย่องเพื่อนๆของคุณพ่อ คุณแม่ด้วย ทำดีกับพวกเขาด้วยถ้าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ ที่มาสวรรค์ในบ้าน อาจารย์มุตตอฟาอยู่เป็นสุข หวังว่าเราทุกคนจะพยายามทำความดี เป็นลูกที่สอนและเพื่อให้ผลบุญไปถึงพ่อแม่ของเรา อินชาอัลเลาะห์